สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้นะ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
มาจากบางกรวย
บางกรวยไทรน้อยนนทบุรีนะ ลูกค้าบอกว่าอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรง อะไรดี
ทวิกกี้ทุย
ทุยนะ
ทุยกลาง
โชคดีนะครับก็คือลูกค้ามีความทุยมาจากบางกรวยเนี่ย ศีรษะเขาทุยสวยอยู่แล้วแต่เสียอย่างเดียวคือผมบาง เขาบอกว่าบางมาจาก
บางมาตั้งแต่กำเนิด
กำเนิดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาซอยเอาทรงเอารูปเอาทรงกันนะรากไทรนี้จะให้ยาวประมาณไหนดี
ไม่ต้องยาวมาก
พอสมควรก็ประมาณสักสองนิ้วพอไหม
พอ
หรือจะถ้าสามนิ้วมันยาวไป
ยาวไป
โอเคสองนิ้วนะครับแล้วก็ช่างใหญ่จะเปิดหูให้ครึ่งหนึ่งนะ สัญลักษณ์ของทวิกกี้ก็คือจอนหวานรากไทรหวาน นะครับแต่ว่าอย่าหวานเยอะเดี๋ยวเบาหวานมันขึ้นตาย ผมจะขึ้นทรงด้านข้างนะ
อ่ะ
นะครับแล้วก็ เราจะแบ่งผมเป็นสองชั้นนะเพราะเพราะผมน้อยแบ่งสองชั้น ชั้นที่หนึ่งคีบลงมาแล้วก็ตัด zigzag point cutting นะ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกนะ พยายามตัดให้มันหนาอย่าตัดให้มันบาง ก็คืออย่าแทรกเข้าไปลึก ยกผมให้สี่ห้าต่ำๆอย่ายกสูง หวีลงมาแล้วตัด แล้วก็ สไลด์ ข้างหลังนะครับ ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศานะครับโน้มผมมาด้านข้างนะ เก้าสิบองศาโน้มมันข้างแล้วตัด คีบมา เพื่อไปคอนเน็กกับ ไกด์ไลน์ที่อยู่กลางใบหัว นะ เอาหวีช้อนขึ้น แล้วก็ เอียงเอียงหวี แล้วก็ตัดไปถึงไหนถึงติ่งหูเลยเนี่ย ความยาวลากใส่ สัก สองนิ้วอ่ะ ตัดเลยเนี่ย ตอนนี้วัดจากไหนวัดจากท้ายทอยเนี่ย หยีดยกขึ้น ตัด point point cutting ยกผมขึ้น เก้าสิบองศานะ ด้านข้างยกสี่ห้าด้านหลังยกเก้าสิบ ยกขึ้น ตัด คีบแล้วก็ตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง ตัดแนวนอนแล้วก็เช็คแนวตั้ง มาดู ด้านหลังก็ยกเก้าสิบองศานะยกขึ้นมาเลย ก็ตัดพอยต์ ยกขึ้นแล้วก็พอยต์ กรีดชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็ยกขึ้นเก้าสิบองศานะ เก้าสิบองศาแล้วตัด ชั้นที่สามก็ยกขึ้น ยกขึ้นเก้าสิบองศานะ ช่างใหญ่แบ่งผมตัดแค่สามชั้นนะรวบรัดตัดตอน ก็ผมบางไงก็เลยต้องแบ่งน้อยชั้นไง แล้วก็หวีลงมา เห็นความทุยไหมทุยระดับกลางไปหัวพอดีเลย มาดูด้านข้างนะ กรีด ยกผมขึ้นเก้าสิบองศาตัดโน้มไปข้างหน้านิดนึงชั้นที่หนึ่ง พอยคัตติ้ง ชั้นที่สอง ยกขึ้น ตัด คุณแล้วตัด ยกขึ้น เก้าสิบองศาตัดซิกแซก เก้าสิบองศาตัดซิกแซก ความยาวอ่ะตัดตรงๆไปเลยนะ ตัดตรงๆเพื่อให้ฐานฐานมันดูหนา ด้านข้างก็แบ่งสองชั้นชั้นที่หนึ่ง ปีลงมาเนี่ยคีบ แล้วก็ตัดโชะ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  แล้วก็ตัดเลยตัดตรงๆช่วย ชั้นที่หนึ่ง โน้มผมมาด้านหน้าแล้วตัดตรงๆเลย ชั้นที่สองก็ตรงๆเลย ตัดซิกแซก ยกขึ้น ตัดตรงๆแถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ ตรงๆ คีบมาครับพอย คีบมาแล้วก็พอย ข้างหน้าเอาสั้นเลยนะลูกค้านะ
สั้น
ครับ ผมจะตัดประมาณสัก ประมาณนี้นะบนคิ้วนิดหน่อย หรือจะพอดีคิ้ว
ไม่เอาเอาสูงขึ้นไปอีก
นี่เหรอ
ได้ไหม
มันสั้นไป
เหรอเอาแล้ว
ถ้าเราถ้าเราไปไดยกโคนอะไรมันจะสั้นมันไม่สวย
แล้วแต่ช่าง
เออเดี๋ยวผมคิดให้แล้วกัน
ผมไม่ไม่ไม่ชอบถึงคิ้ว
ประมาณกลางหน้าผากอะพอดี
อืมอืม
มันเต๋อไปมันก็มันก็ไม่สวยอะมันดูตลก ถ้าตัดไปเฝ้าบ้านน่ะช่างใหญ่ตัดให้สบายอยู่แล้ว แต่ถ้าตัดออกสังคมอ่ะมันคนเขามองว่า ทำไมสั้นจังเลยวะตัดเองว่าอะไร
ตัดเอง
<laughs>
เสียชื่อช่าง
เสียชื่อช่างอีกทำไมมันเต๋อจังเพราะว่าเราไม่ใช่วัยรุ่นวัยที่แบบแฟชั่นไม่ได้ทรงแฟชั่นเนี่ย ผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ย
นะคนที่เขา ข้างหน้าสั้นๆอ่ะแบบ
เขาไม่แคร์โลกครับพวกนั้นอ่ะ
ข้างหน้าสั้นๆอ่ะนะที่แบบถ่ายถึง
ใช่
ใกล้ๆสักนิ้วหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
ได้ไหม
มีพวกนั้นก็เพิ่งตัดไปเมื่อสองสามวันเนี่ยเขามาจาก บางพีนะ อันนั้นเขาไม่แคร์โลกครับ
ได้ อยากจะลองยังเลย
<laughs> มันมันมันดูตลกก็
เรามันแก่แล้ว
ใช่
ไม่เป็นไรคราวหน้าจะลอง
อืม
ลองเอาไม่แคร์โลกอ่ะ
เอาเอาเอาคราวนี้เลย
เอาไหม
เอาเลย
เอาดิ
ก็ตัดเลยนะผมจะตัดขึ้นมาประมาณนี้เลย
เอาเลย
ดูดูดูก่อนลืมตาดูก่อนประมาณนี้
อ่าเอา
นะลูกค้ากล้าสั่งกล้าตัดนะเพราะช่างใหญ่ก็บ้าอยู่แล้วปกติ
อืม
<laughs>
เชื่อมือ
ผมบ้าอายุอยู่ <laughs> ตัด ลูกค้าอยากได้หน้าม้าเต๋อๆนะสั้นๆเดี๋ยวช่างใหญ่จัดให้เลย
แต่ตัดให้มันสั้นแต่ไม่ชอบเป็นหน้าม้า
ไม่ทันแล้วครับ
ชอบให้มันขึ้นไป
ครับ
เวลาหวีอะ
ครับ
แต่มันที่ก็ต้องใส่โฟมอ่ะแล้วมันก็ขึ้นไป
ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
หวีมาข้างหน้าให้ตกศูนย์องศาแล้วก็ตัด โค้งตามขมับนะ คือขมับมันโค้งเป็นรูปตัว R ตรงเนี้ย R แต่ตัว C กลับด้านนะเนี่ย ตัดเลย แล้วก็ตัดเลย ลูกค้าผมบางก็ตัดตรงๆเลย ตัดตรงๆลงมาเลย ตัดตรงๆไปเลย ใครจะว่าไงก็ช่างไม่แคร์ไม่แคร์โลกแล้ว
ไม่แคร์
ฉันไม่แคร์ใครเลย เรื่องของมึง หวีมาข้างหน้า ตัดขึ้นไปเลย ไหนๆมาหาช่างใหญ่แล้วก็ จัดให้มันสมปรารถนาไปเลย <laughs> ไม่อยากค้างคา พอเจ็บกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เจ็บกว่านี้ก็เจอมาแล้ว แล้วคุณล่ะกล้าไหม กล้าหรือเปล่า เป็นไงครับ
เออดี
ดีอีก
แต่แต่ไม่ชอบหวีอย่างนี้
<laughs> ก็มีเสยมาไง
ใช่ไง
เสยมา <laughs> ทีนี้เราก็มาซอยผมข้างบนกัน มานี่มานี่มานี่มา ไม่ใช่น้ำปลานะหมู
โดนหน้าลูกค้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉีดไปเลย เต็มที่ เอา ข้างบนผมจะสั้นประมาณสัก สามนิ้วพอไหม
อ๋อ
ถ้าจะไปสั้น เท่า <laughs> กับหน้าไม่มันเหลือนิ้วเดียว มันจะหมดหัวอยู่แล้ว เอา สามนิ้ว
มีคนที่บางอย่างนี้นี่
มีบ้านี้ครับ
คือป้าเด็กกี้ไง ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคนละคน คนนั้นเขาก็ตัดประมาณเขาก็ตัดประมาณนี้แหละชื่อบางทีจำชื่อไม่ได้ ป่านนี้ไม่รู้ถึงบ้านยังไม่รู้ <laughs> ยกขึ้นนะขวางเสยนะตัดตรงๆเลย นะครับ โน้มไปข้างหน้าแล้วตัดสี่นิ้ว สี่นิ้ว แล้วก็รัดเช็คเงยหน้าขึ้นนิดนึง รัดเช็ค บีเข้าบีออก วันนี้จะให้ช่างใหญ่ตัดทรงแบบไหนให้
ที่ทวิกกี้แล้วก็อะไรทุยกลางอะไรที่เขียนไว้ในใน YouTube อ่ะ
จัดทรงอ่ะจัดทรงเอาแบบไหนเอาวัยรุ่นหรือเอาผู้ใหญ่
อ๋อ
หรือแบบหลุดโลกไปเลย
ทรงอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้มันฝุ่นไปไหนไม่ได้
เหรอ
ธรรมดาต้องไปตีเทนนิสทุกวัน
เหรอครับ
สระผมทุกวัน
อ๋อก็เลยต้องสั้นถูกไหม
ใช่แล้วทีนี้มันออกจากบ้านไม่ได้ลูกบอกว่าตอนนี้ก็เป็นหวัดด้วยออกไปด้วยเรียบร้อย
ครับมีแต่ฝุ่น
ที่บางกรวยนี่มัน แดงอ่ะสีแดง
เหรอ เออ
ร้อยเกือบร้อยหกสิบอ่ะ
อือหือหมายความว่า
มันสีแดงแล้วอะค่ะมันสีแดงแล้วคือออกออกไปกลางแจ้งแล้วมันไม่ไหวมันไม่ได้แล้วเราแก่แล้วด้วย
เอ่อ ไม่ไหวแล้ว อืมครับ มันเกิดจากอะไรไอ้ฝุ่น พีเอ็มยี่สิบสอง
นี่พีเอ็มสองจุดห้าที่มันเผา เผาอ้อยเผาอะไรเผาอะไรสารพัดเผา
อ๋อมันมามันมาจากนู่นเหรอ
มันมาจากไอ้พวกเผาอะเนี่ย
อ๋อครับ ก็จะเผากันนะ
เออมันเผาแล้วมันฝุ่นมันมา
พอเห็น โรง โรงหีบอ้อยเขาก็ไม่รับอ้อยเผาด้วยตอนเนี้ย
ไม่เขาไม่รับเพราะว่าเขาสั่งปิดโรงงานไง
ต้องปิดโรงงานเลยเดือดร้อนไปหมด
ใช่ เขาสั่งแล้วว่าให้ไม่ให้เผาก็ยังเผาอยู่ก็สมสมควรละ
ครับ ใช่ไหม
สมควรปิด
ผมก็โดนปิดนะ เขาบอกอย่าเผาอย่าเผากัน
มันจะทำลายทำลายประเทศ
ครับมัน
คนอยากมาเที่ยวก็ไม่อยากมา
ใช่ไหมมีแต่ฝุ่นนะนะ
มาเจอไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้ากลับไปป่วย
อืมไม่คุ้มนะ ยกขึ้นมาแล้วตัดนะ หยิบมาแล้วตัดเลย ตัดเลย ตัด คือเลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย อันนี้รถ ambulance นะไม่ใช่เอฟเฟกต์ข้างใหญ่นะ
เหรอ
ใช่ไม่ใช่ มันวิ่งอยู่ริมถนน เป็นรถของกองทัพอากาศไทย
อืม
โรงพยาบาลภูมิพลครับ
อืม
ตัดแนวตั้งแล้วเช็คแนวนอนเนี่ย เลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย เลยสามนิ้วตัดทิ้ง วีเข้าวีออกตัด ยกขึ้น ยกขึ้น ตัด ยกขึ้น เลยสามนิ้วตัดทิ้งช่างใหญ่ตัดตรงๆเลยนะเพราะผมลูกค้าบาง เตือนตัด ตัด ยกขึ้น ตัด ช่างใหญ่ตั้งชื่อให้ใหม่
ว่า
ทรงทวิกกี้ไม่แคร์โลก
ใช่
ฉันไม่เคยแคร์ใคร
ถูก
ทวิกกี้ no care ตรงเนี้ย
ใช่ เพราะตามตามใจลูกค้า
no care ครับ
ช่างช่างใหญ่บอกว่าไม่ไม่ควร ลูกค้าไม่ยอม
ลูกค้าไม่ยอมอายุส่งเลย
ไม่ตอนแรกบอกคราวหน้า
ก็คราวหน้า
เขาไม่ต้องคราวหน้าแล้วคราวนี้เลย
คราวนี้เลย อันไหนมาแล้ว คือใจมันไปแล้วอะ ใจมันมันจะเอามันจะเอาให้ได้
ก็ใช่ไงมันถูกใจไง
ครับ
อืม
มันต้องตัดเลยอ่ะมันต้องมันรอเลยไม่เอาแล้ว
รับผิดชอบตัวเองอืม
ครับ
ไม่เสียชื่อหรอก
ลูกค้าร้องเพลงเป็นไหม ขอสักเพลงได้ไหม
ชอบคาราโอเกะ
ขอสักเพลงได้ไหม
โอ้โหไม่ร้องตอนนี้ไม่ได้
ฉลอง ฉลองทรงทรงผมหน่อยทวิกกี้
วันหลังชวนไปคาราโอเกะดีกว่าร้องไม่หยุด
ได้ได้ครับ ได้ครับคือยึดไมค์ไว้เลยใช่ไหม
ใช่ ไม่ให้ใครร้อง
<laughs> คิดดีๆว่าควรจะชวนไปไหม
ไปก็ไม่ได้ร้อง
<laughs> ไปแล้วไม่ได้ร้องน่าจะบอกให้นะยึดไมค์ หวีลงมาครับศูนย์องศาเลย ตัด ตัดให้มันหนาๆแข็งๆไปเลยแล้วได เป่าๆเฉยๆไปเนี่ย
นะ
นะครับ
ถูกใจเลย
เป็นไงสะใจดีไหม
สะใจ
สะใจ ผมมันมีผมขาวใช่ไหมตรงเนี้ย กระชากออกมาเลยไม่ต้องไปขอลูกค้าไม่ต้องบอกนะ
มี มี นี่ไม่ได้ยอมนะเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่ไม่ไม่ค่อยงอกงอกเลยลาย
แล้วครับ อืมครับเขาไม่เรียกว่างอหรอกครับเขาเรียกไฮไลท์
งอก แต่มันยังไม่เต็มหัว
ดึงดู ดึงดูซ้ายขวาเนี่ย ดึงดูดึงดูดึงดู ดึงดูดูเช็คดู ซ้ายขวาดูดูจอน ลากไส้นะ จอนซ้ายขวาเท่ากันก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ตัวนี้ก็ กรีดตรงนิดนึงด้วย half scissor เอาข้อมูลนิดนึง กรีดตรงนี้นะ มันหนาไป ก็ให้มันผิวหน่อยแล้วก็พอยพอยพอยหน่อย พอยให้มัน soft ลงมานิดนึงอย่าให้มันกระด้างเกิน พอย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  ด้านข้างก็หวีช้อนขึ้นมาพอย พอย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  ใช้นะครับเจ้า clipper ไถทิ้งนะ
ค่ะ
ผมย้อนย้อนนะไถทิ้งหมดเลย
ค่ะ
มันลกลูกตาเหลือเกิน
ได้
ทำทิ้งเลย คิดเองเออเองนะไม่ต้องไปถามลูกค้านะครับ
ไม่ต้อง
ถ้าลูกค้าเขาไม่อยากให้
สุดๆเลยสุดๆเลย
ครับผม ทีนี้ไทยทอยเนี่ยถ้า ถ้าไม่ถนัดในด้านการลงเทคนิคนะก็แนะนำให้ใช้นะครับเจ้าฟันปลาได้นะบริเวณไทยทอยนะนิดหน่อยนะ
ได้
ฟันปลานะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เสียงหนึ่งสองสามไปแล้วแต่กรรไกรยังไม่ไปนะอันนี้มันเป็นรีเลย์นะครับทาง ออนไลน์นิดหน่อยนะ
อืม
ปรับเป็นบานนิดหนึ่ง ขอก็จบนะฮะ กบลงครับ นิดหนึ่ง สับบ้างนะ เฉพาะรากไส้นะด้านข้างไม่ต้องปล่อยหนาๆไว้ ด้านหลังครับลูกค้า
ค่ะ
เห็นไหมข้างหลังเห็นไหม
เห็น
พอดีไหมรากไส้เนี่ย
ได้ได้
เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน ส่วนที่กวนชาวบ้านเขาคือหน้าม้าเนี่ยแหละหน้าม้าเตยนะ
ได้ อืม
กวนประสาท
อย่างอื่นเหมือนอย่างอื่นเหมือนเหมือนชาวบ้าน
มืออื่นอย่างอื่นเหมือนชาวบ้าน มีข้างหน้าที่ไม่ไม่ไม่เหมือนใคร จอนเอาไว้หนาๆนะจอนซ้ายขวาเอาไว้หนาๆ
แล้วแต่
ข้างหน้าผมก็ยังไว้หนาๆเลย
ได้
เราต้องการจะให้
ดูเยอะเลย
ดูหนาที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ใส่โฟมลูกค้านะครับเดี๋ยวจะจัดทรงให้เป็นวัยรุ่นแล้วกัน เป็นวัยรุ่นบางกรวย ก็ใส่โฟมนะครับบริเวณ โคนผมนะ จุดไหนที่เราจะทำให้มันแข็งเราก็จัดเลย มานี่มา เดี๋ยวที่ใด ใส่แว่นกับทรง ลูกค้าออเดอร์มาว่าเอาวัยรุ่นไม่เอาแก่ ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นเราก็อย่าไปรอช้า หาแว็กดีๆสักกระป๋อง แล้วก็ ละเลงไปบนหัวลูกค้าเนี่ย ก่อนจะละเลงก็นวดให้มันอ่อนตัวก่อน ผมมันได้ทรงหมดแล้วแหละทีนี้เราจะเซตไปทรงอะไรก็ได้ร้อยแปด ข้างหลังก็ได้ ให้มันแห้งยกยกโคนนิดหน่อยแล้วก็ ดันดันยกโคน เอานิ้วไปดันโคนยกขึ้นยกขึ้น ลากใส่ก็ดึงลงมาดึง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 ใช่ไหม ข้างบนเนี่ยก็ตั้ง ข้างหน้าเนี่ยตั้ง ให้มันเปลี่ยนไปด้านขวานิดนึงก็ได้ให้มันตั้งเป็นนกหัวขวานยังได้เลย นะครับเนี่ย ข้างๆก็โกยมาหลังบ้านเนี่ยอย่าให้มันบานหัวจะบาน ข้างโกยๆไปเนี่ย นะครับข้างหน้าก็ตั้งๆ ประมาณนี้ชอบไหมครับข้างหน้า
ได้
ได้เอาเขาสเปรย์แข็งไหม
ไม่เอา
เอาแล้วมันจะอยู่ถึงบางกรวยไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่เป็นไรเอาอยู่ถึงนนทบุรีก็เอานะ
เดินเลยขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว
จวนผู้ว่า ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
ยังเหรอ
มันจะล้มตั้งแต่ตั้งแต่ราบสิบเอ็ดกรมป่าไม้มหาลัยเกษตรศาสตร์ไปอ่ะ
อืม
เอาสักหน่อยนะสเปรย์หน่อยได้ไหม
ไม่ต้องแข็งอะ
ครับ
ล้มก็ช่าง
ก็ หลับตานะ โกยๆมาโกยๆมาหลังบ้านนะ ทรงวัยรุ่นนะไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก ทำให้มันยุ่งๆไว้ ยุ่งๆเซ่อๆมั่วๆซั่วๆดูเหมือนมันจะมั่วนะแต่มันก็ไม่ได้มั่วนะ มันมีกรอบทรงมันอยู่มีความทุยความทุยปกติถ้าเป็นผมผู้ใหญ่จะ ไดโค้งยกโคนใช่ไหมถ้าวัยรุ่นดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นให้มันเบ้อเบ้อไว้ เวอร์วังอลังการเนี่ยเคยได้ยินไหม ให้เว่อร์ไว้ เดินเข้าบ้านเนี่ยก็หมาเห่าทั้งซอยโอ้ อะไรวะมันตัวอะไรมาวะเนี่ย แต่พอเห็นหน้าเราบ่อยๆมันก็ไม่เห่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอหมุนนิดนึงขอหมุน เดี๋ยวนะหลับตาไว้ เนี่ย เท่ตรงนี้น้ำข้างหน้านี่แหละ <laughs> นานๆที ข้างหลังครับลูกค้า วัยรุ่นหน่อยไหม
อืม
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> ดูข้างหลังเป็นไงบ้าง
ได้ได้
อย่าไปมองว่าเป็นเอลวิสกลับชาติมาเกิดนะไม่ใช่
ตรงนี้เอาเอาที่เอาลงนิดนึง
เป็น อะไรนะ
ยังไม่ลงเอง
โอ้เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมันก็ลงของมันเอง หรือจะกดลงก็ได้แต่หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินสองเขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะ YouTube มาบอกต่อๆกันด้วยนะครับช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทช่างอู้แปดร้อยได้มีช่างสองคนนะครับแล้วก็ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะหาไม่ยากนะ นะครับติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้าและ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ไลน์แอดนะครับ at sign นำหน้านะ เค เอ เอส ซี เอ็ม นะครับอ่านว่าเกษมนะชื่อช่างใหญ่นะวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณคุณอุ๊ดบางกรวยมากๆที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอขอให้ท่านแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ
สาธุ
อายุป่านนี้เงินทองไม่ต้องการต้องการเรื่องสุขภาพนะ ใช่ไหมครับ
ใช่
กินอิ่มนอนหลับหลับลึกๆตื่นมาแล้วสดชื่นอยู่กับลูกกับหลานนานๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่